เอาละครับคุณผู้ฟัง สมรภูมิอีสานยังคงเดือดขึ้นเรื่อยๆจริงๆ แต่ทางกองทัพภาคที่ 2 ของเรายึดเพิ่มมาได้แล้ว 2 พื้นที่ ช่องระยีปลดต่างอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ทหารไทยเข้ายึดคืนพื้นที่พร้อมสร้างแนวป้องกันการตอบโต้กลับ และล่าสุดสื่อนอกสายทหารระดับโลกออกตัวแรงหนุนไทยเต็มที่ งานนี้เวทีโลกไทยเราได้แต้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อีกเรื่องต่อมาที่ต้องพูดคือมีการจับตัวไส้ศึกไทยที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดี ก็คือเจ๊ลัดเมียกำนันลีโดนรวบเป็นที่เรียบร้อย เรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันไปครับ
โอ้โห เหมือนจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ไหนจะมีเรื่องไส้ศึกอีก
ใช่เลยครับก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนเลย ล่าสุดเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2568 ที่ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ตรงนี้เนี่ยครับเป็นจุดที่ตึงเครียดมาก ต้องบอกเลยว่าเสียหายหนักมากจากการประทะครับ แต่ประเด็นสำคัญที่น่าโมโหเนี่ยคือทหารเขมรยังมุดหัวกันอยู่ข้างในตัวปราสาท คือเขาใช้ตัวปราสาทโบราณเป็นเกราะกำบังเลยครับ
อ้าว แล้วทำไมทหารเราถึงไม่บุกเข้าไปยึดคืนเลยล่ะคะ
โอ้โห มันไม่ง่ายอย่างนั้นสิครับ คือโครงสร้างปราสาทมันมีทางเข้าออกได้อีกด้านหนึ่ง ซึ่งเชื่อมต่อไปทางฝั่งเขมรทำให้พวกเขายังเดินเข้าออก ส่งเสบียง ส่งคนมาเติมได้ตลอดเวลา แถมไม่ได้ถูกปิดล้อมจนหมดทางหนี แล้วที่แสบที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะ คือพวกทหารเขมรใช้วิธียิงสู้ผ่านช่องหน้าต่างของปราสาทครับ คือเขาใช้ความได้เปรียบจากที่กำบังที่แข็งแรงและเป็นโบราณสถานทำให้เราจะยิงถล่มด้วยอาวุธหนักใส่ตัวปราสาทตรงๆไม่ได้ กลัวปราสาทพังกว่าเดิม ทางกองทัพไทยเราเลยต้องแก้เกมครับ ด้วยการส่งพลซุ่มยิงหรือสไนเปอร์มือดีเข้าไปส่องครับ
ส่งสไนเปอร์เข้าไปจัดการพวกที่โผล่มาตามหน้าต่างสินะคะ
ถูกต้องครับ เป็นการเด็ดหัวทีละคนเลย เพื่อกดดันไม่ให้โง่หัวขึ้นมายิงเราได้ แต่เป้าหมายทางยุทธศาสตร์จริงๆของเราในสมรภูมินี้ไม่ใช่แค่ตัวปราสาทนะครับ แต่คือต้องยึดเนิน 350 ให้ได้ด้วย เพราะมันคือจุดยุทธศาสตร์ที่สูงข่มตัวปราสาทและพื้นที่รอบๆเลยแหละครับ ถ้าเรายึดเนินนี้ได้เนี่ย เราจะมองเห็นความเคลื่อนไหวของเขมรหมดเลย จะตัดเส้นทางลำเลียง ตัดกำลังบำรุงที่ส่งมาที่ปราสาทตาควายได้ คือถ้าได้เนินนี้มา พวกทหารเขมรในปราสาทก็จบเห่ครับ ดังนั้นภารกิจสำคัญตอนนี้คือ ทหารไทยต้องยึดเนิน 350 ให้ได้ไงล่ะครับ
อ๋อ เป็นจุดชี้เป็นชี้ตายเลยสินะคะ
ใช่ครับ ส่วนสถานการณ์ภาพรวมของวันที่ 11 ธันวาคมเนี่ยครับ มีหลายจุดที่ปะทะกันเดือดพล่านเลย อย่างล่าสุดทางกองทัพภาคที่ 2 ได้ออกมาเปิดเผยว่า ตอนนี้มี 5 สมรภูมิเดือดครับ ที่มีการปะทะกันอย่างหนัก ได้แก่ช่องบก ช่องสงำ ช่องอานม้า ปราสาทคณา ปราสาทตาควาย แล้วไล่ยาวไปถึงเขาพระวิหารเลยล่ะครับ เรียกว่าแนวชายแดนอีสานใต้นี่ลุกเป็นไฟเลย แต่ต้องบอกครับว่ามีข่าวดี เป็นข่าวใหญ่เลย คือที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ทหารไทยเราสามารถยึดคืนพื้นที่ได้แล้วครับ โดยเฉพาะที่ช่องระยีและพื้นที่ปลดต่างครับ
อื้อหือสุดยอดเลยค่ะ แบบนี้ก็ไล่ผู้รุกรานออกไปได้แล้วสิคะ
ใช่ครับ ทหารไทยเข้ายึดพื้นที่คืนจากพวกผู้รุกรานได้สำเร็จ ไม่ใช่แค่ยึดเฉยๆนะครับ แต่ตอนนี้กำลังเร่งสร้างแนวป้องกันการตอบโต้กลับด้วย คือสร้างฐานที่มั่นให้แข็งแรง วางรั้วลวดหนาม เตรียมรับมือถ้าพวกนั้นคิดจะกลับมาอีกครับ ส่วนทางฝั่งผู้นำเขมรอย่างฮุนเซน โอ้โห รายนี้เนี่ยบอกเลยว่าฮุนเซนอยู่ไม่ติดแล้ว เพราะรอบนี้ไทยเราจัดหนักของจริงครับ เรางัดเอาของดีออกมาใช้หมด ระดมยิงถล่มเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของเขมรจนเละเทะเลยแหละครับ
เราถล่มอะไรไปบ้างคะ ที่ทำให้ฮุนเซนดิ้นขนาดนั้น
แม่ก็เป้าหมายที่เราเลือกเนี่ยครับ คือตัดท่อนน้ำเลี้ยงเข้าในแถมเรายังตัดแขนขาเขาด้วย โดยเรายิงถล่มบ่อนคาสิโน ซึ่งเรารู้กันดีว่ามันไม่ใช่แค่บ่อน แต่มันคือแหล่งฟอกเงินและฐานบัญชาการของพวกนายพลเขมร แล้วก็ถล่มฐานสแกมเมอร์ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกเงินคนไทยนั่นแหละ โดนได้เรา bomb ราบคาบ นอกจากนี้ก็ยังมีคลังน้ำมัน คลังอาวุธถนนสะพาน โดนตัดขาดหมดเลยครับ
โดนถล่มแบบนี้คงเสียหายหลายแสนล้านเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วพอสู้ด้วยกำลังไม่ได้ เพราะโดนเราตัดการขนส่งกำลังบำรุงและทำลายฐานประชาการกองพลไปแล้ว ล่าสุดเขมรเลยต้องเล่นบทขี้ฟ้องครับ ส่งทูตไปฟ้อง UN หรือสหประชาชาติ เรียกร้องให้เข้ามาแทรกแซงเป็นการด่วนประมาณว่าช่วยด้วยช่วยด้วยไทยรังแกผม ทั้งที่ตัวเองเป็นคนเริ่มก่อนแท้ๆ
พอสู้ไม่ได้ก็วิ่งไปฟ้องเลยนะ น่าอายจริง ๆ แล้วฝั่งเราล่ะคะ มีการสูญเสียเพิ่มอีกไหมคะอดห่วงทหารเราไม่ได้จริง ๆ ค่ะ
เรื่องนี้ต้องพูดด้วยความเคารพเลยครับ ในการรบจริงย่อมมีความสูญเสีย ล่าสุดมีรายงานยืนยันแล้วว่าทหารไทยเราสละชีพไปแล้ว 9 นายครับ และมีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า 120 นาย
ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียด้วยนะคะ
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเลยครับ แต่ต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่ความสูญเสียเนี่ยเกิดจากการสู้รบในพื้นที่ของกองกำลังสุรนารี กองทัพภาค 2 และกองทัพภาค 1 ครับ ซึ่งผู้เสียชีวิตคนล่าสุดคือพลทหารชาญชัยพดุงโชคครับ น้องเขาอยู่สังกัดร112 อยู่ในกองพลสไตรเกอร์ เป็นหน่วยรบยานเกราะที่ทันสมัยมาก แต่น้องก็สละชีพเพื่อปกป้องแผ่นดินครับ ข้อมูลนี้ได้รับการแถลงโดยพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริ จากศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับ
ขอให้ดวงวิญญาณของทหารกล้าทุกนายไปสู่สุคตินะคะ แล้วก็ขอให้คนที่บาดเจ็บหายไวๆด้วยค่ะ
เช่นกันครับ และล่าสุดนี้ผมต้องบอกว่ามีสื่อต่างชาติที่เชียร์ไทยเรา คือจากการตรวจสอบข้อมูลล่าสุด เราพบว่าสื่อออนไลน์ส่งอิทธิพลจากยุโรปชื่อว่าวิเซกา24 สื่อนี้เขามีคนติดตามทั่วโลกเยอะมาก โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศตะวันตกและพันธมิตรนาโตเขาแสดงออกชัดเจนมากครับว่าเข้าข้างไทย หรือยืนอยู่ฝั่งเดียวกับเราในสมรภูมิข่าวสารครั้งนี้ครับถ้าถามว่าทำไมมั่นใจขนาดนั้นแล้วก็คือการรายงานข่าวของเขาครับที่ระบุชัดว่าเขมรเป็นผู้เริ่มโจมตีก่อน
อ๋อ
คือเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมปี 2568 สื่อนี้เขาได้โพสต์ข่าวด่วนผ่าน X โดยระบุข้อความว่าทหารไทย 2 นายบาดเจ็บในวันนี้จากการโจมตีของเขมร การใช้คำนี้แทนคำว่าการประทะชายแดนแบบกลางๆ มันคือการชี้ตัวผู้กระทำผิดให้ชาวโลกเห็นทันทีครับว่าเขมรเป็นฝ่ายรุกราน ไทยเราเป็นฝ่ายตั้งรับ ซึ่งมันขัดแย้งกับสิ่งที่โฆษกเขมรพยายามโกหกโลกอยู่ครับทำให้ไทยเราได้เปรียบในเวทีโลกมากๆ ส่วนอย่างต่อมาคือการร่วมถล่มข่าวปลอมของเขมรครับต้องบอกก่อนว่าวิเซกา24เนี่ยเขาเติบโตมาจากการเกาะติดสงครามยูเครนรัสเซียครับ เพราะฉะนั้นเขามีความเชี่ยวชาญพิเศษในการจับผิดคลิปสงคราม
อือหื
ม
คือต้องบอกครับว่าฝ่ายโฆษณาชวนเชื่อของเขมรแสบมากครับ เอาคลิปวิดีโอเก่าจากสงครามรัสเซียยูเครนมาตัดต่อ แล้วอ้างหน้าด้านๆว่าเป็นเครื่องบินรบไทย ทิ้งระเบิดใส่พลเรือนเขมร เพื่อจะใส่ร้ายว่าไทยรังแก แต่ว่าดันไม่รอดสายตาเครือข่ายของวิเซกา24 ครับ เขาและผู้ติดตามช่วยกันจับโป๊ะทันที แฉหลักฐานแล้วว่าเป็นคลิปปลอม เป็นคลิปจากยูเครน ผลลัพธ์คือหน้าแตกยับ การที่สื่อระดับนี้มายืนยันว่าเขมรใช้ fake news ทำให้ข้อกล่าวหาอื่นๆ ที่เขมรพยายามใส่ร้ายเรา เช่นเรื่องไทยใช้อาวุธเคมี หรือเรื่องไทยเริ่มยิงก่อน กลายเป็นเรื่องที่ไม่มีความน่าเชื่อถือไปเลยครับ หมดราคาไปโดยปริยาย
ทำไมเขาถึงเลือกข้างเราล่ะคะ
ก็เป็นเรื่องของจุดยืนทางภูมิรัฐศาสตร์ครับ คือในสายตาโลกไทยคือเพื่อนครับ วิเซกา24เขามีอุดมการณ์ต่อต้านเผด็จการและอิทธิพลของจีนกับรัสเซียอย่างรุนแรงมาก ซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้เขาเลือกข้างไทยโดยอัตโนมัติครับ
อ๋อ เพราะเขมรเขาสนิทกับจีนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ในสายตาสื่อตะวันตกเนี่ยเขมรถูกมองเป็นรัฐบริวารของจีนที่ชัดเจนที่สุดในอาเซียนครับ ส่วนไทยเราถูกมองว่าเป็นพันธมิตรฝ่ายโลกเสรี การที่เขาสนับสนุนไทยก็เท่ากับการช่วยสกัดกั้นอิทธิพลจีนในภูมิภาคนี้นั่นเอง และสุดท้ายนะครับคือสายสัมพันธ์จากเหตุการณ์ตัวประกันไทยครับจำเหตุการณ์ที่แรงงานไทยถูกจับในอิสราเอลได้ไหม ตอนนั้นสื่อนี้นี่แหละครับเป็นสื่อตะวันตกเจ้าแรกๆเลยที่ช่วยกระจายข่าว เรียกร้องความยุติธรรมให้แรงงานไทยที่ถูกฮามาสจับตัวไป คือเขาผูกพันกับผู้ติดตามชาวไทยมาตั้งแต่ตอนนั้นครับ พอเกิดเหตุการณ์นี้ที่ไทยโดนรังแก เขาก็เลยพร้อมจะเป็นกระบอกเสียงให้ไทย ในฐานะมิตรประเทศที่ถูกคุกคาม
ยอดไปเลยค่ะ
ใช่ครับ สรุปง่ายๆ คือเขาเข้าข้างไทยด้วยการนำเสนอความจริงที่ไทยถูกกระทำและช่วยประจานความลวงโลกของเขมรให้โลกตะวันตกได้รับรู้ครับ นี่คือแต้มต่อสำคัญที่ทำให้ไทยชนะในสงครามข้อมูลข่าวสารครั้งนี้ครับ ทีนี้มาถึงเรื่องไส้ศึกกันบ้างครับ เรื่องนี้ต้องบอกว่ากองกำลังบูรพาของเราทำงานได้เฉียบขาดมาก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 11 ธันวาคม ปี 2568 ครับ หน่วยเฉพาะกิจอรัญประเทศ ภายใต้กองกำลังบูรพาได้ปฏิบัติการเชิงรุกเข้าจับกุมตัวเจลัดครับ
เจ๊ลัดอดีตภรรยากำนันลีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เจลัดหรือนางทองรัตน์กันหา เป็นอดีตภรรยาของกำนันลี แกเป็นคนในพื้นที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วครับ คือที่แกโดนรวบเนี่ยเพราะแกมีพฤติการต้องสงสัยที่ส่อเป็นไส้ศึกให้ทางการเขมรครับ คือเจ้าหน้าที่เขาสืบทราบมาว่าเจลัดแกลอบส่งข้อมูลความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยให้กับทางเขมรในช่วงที่สถานการณ์ชายแดนกำลังตึงเครียดเนี่ยแหละ
อือหือ แบบนี้มันขายชาติชัดๆเลย แล้วตอนจับกุมเจอหลักฐานอะไรไหมคะ
เจ้าหน้าที่ทำการตรวจค้นแล้วยึดโทรศัพท์มือถือครับ ซึ่งคาดว่าเป็นอุปกรณ์หลักที่ใช้ส่งข้อมูลเลย เดี๋ยวเขาจะส่งไปให้หน่วยงานความมั่นคง กู้ข้อมูล ตรวจสอบเชิงลึกดูหลักฐานการติดต่อว่าคุยกับใคร เชื่อมโยงกับขบวนการต่างชาติระดับไหนแล้ว ในรายงานเนี่ยยังบอกอีกว่าเจ๊ลัดไม่ได้ขัดขืนครับ ยอมให้จับแต่โดยดี ตอนนี้ถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการสอบสวนของหน่วยงานความมั่นคงทันที แล้วเขาต้องสอบสวนหาแรงจูงใจว่าทำไปทำไม เพื่อเงินหรือเพื่ออะไร และมีเครือข่ายคนอื่นอีกไหม
ที่สำคัญคือข้อมูลที่ส่งไปมันสร้างความเสียหายต่อความมั่นคงของไทยขนาดไหนนะครับ
ทหารเราเอาชีวิตไปเสี่ยงที่แนวหน้า แต่คนข้างหลังดันส่งข่าวให้ข้าศึก มันน่าโมโหจริงๆ แล้วทางกองทัพเขาว่ายังไงบ้างคะ
ด้านกองกำลังบูรพาเขาเน้นย้ำเลยครับว่าการจับกุมครั้งนี้เป็นมาตรการเข้มงวด ในการป้องกันการรั่วไหลของข้อมูลทางทหาร เพราะมันมีผลกระทบโดยตรงต่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดน และคาดว่าจะมีการแถลงรายละเอียดอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ครับ เคสแบบนี้ถ้าถามว่าโทษน่าจะถึงขั้นไหน ต้องบอกเลยว่าในสถานการณ์ศึกสงคราม หรือมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกแบบนี้ โทษของการเป็นไส้ศึกถือเป็นความผิดฐานกบฏ หรือความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายนอกราชอาณาจักรครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 119 ระบุไว้ว่า ผู้ใดกระทำการเพื่อให้ราชอาณาจักรตกไปอยู่ใต้อำนาจอธิปไตยของรัฐต่างประเทศ หรือเพื่อให้เอกราชเสื่อมเสียไป โทษคือประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตครับ
ประหารชีวิตเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ยิ่งถ้าพิสูจน์ได้ว่าข้อมูลที่ส่งไปทำให้ทหารไทยเสียชีวิต หรือทำให้ฐานทัพเราถูกถล่ม โทษสูงสุดคือประหารชีวิตสถานเดียวครับ ไม่มีลดหย่อน เพราะถือว่าเป็นการทรยศต่อชาติในยามวิกฤตครับ เรียกได้ว่าสมควรแล้วล่ะ ต้องโดนลงโทษให้สาสม เอาละครับ ขอให้ทหารกล้าทุกนายปลอดภัย และขอให้คนไทยทุกคนสามัคคีกันไว้ครับ ใครคิดขายชาติ จุดศพไม่สวยแน่นอน กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคน ทันและมิน สวัสดีครับ